ไม่เห็นมาเลย โอ้เนี่ยแพทริก หาเลย ฮัลโหลผาเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ผมร้องนานแล้วนะ อ๋อผมอยู่ตรงไหนโอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้มันอยู่ตรงนี้
ไอ้น็อต
เอ้ามาแล้ว
ไอ้น็อตมาแล้ว
เอ้าทำไมเพิ่งมาเนี่ย
อ๋อพอดีรถติดอ่ะ
อ๋อรถติดก็เลยมาช้าโอเคแล้วทำไมกันต่อเนี่ย
เราไปกัน บางแสน
อ๋อข้างหลังเนี่ยนะ200,000
ใช่
โอ้ได้ไปดิใกล้ๆไป
ไป
หาดบางแสน ในทะเลของอ่าวไทยแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวไทยมาช้านาน มีถนนตัดเลียบหาดเคียงคู่ไปกับทิวมะพร้าว ถัดเข้าไปมีร้านอาหารและร้านขายของที่ระลึก และที่พักเรียงรายอยู่จำนวนมาก ที่สำคัญ เนื่องจากเป็นชายหาดขนาดใหญ่ที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด จึงสามารถเดินทางไปแบบเช้าเย็นกลับได้
วิวก็สวยดีเหมือนกันนะเพื่อน
สวยสวย
แต่แบบไม่ไหวว่ะอากาศแม่งร้อนมาหน่อย ผมจะเรียนกันรอเนี่ย เอาไงไปไหนกันต่อเพื่อน
เราไปตลาดหมาเปล่า
เฮ้ย อะไรนะตลาดปลาตลาดปลาแบบนี้เลย
ใช่ใช่
ตรงนั้นมันสะพานปลาแล้วเพื่อนที่ชี้ไปอะ
อ๋อ
โอเคมาสะพานปลาใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเคสะพานปลาไปเดินไป
สะพานปลาหาดวอนภา วิถีชุมชนชาวประมงบางแสน หมู่บ้านประมงหาดวอนภา ท่ามกลางตึกคอนโด โรงแรมที่พักรายล้อมริมหาดบางแสน หาดวอนภา สุดปลายหาดวอนภามองไกลสุดตาคุณจะเห็นสะพานปลาหาดวอนภา สะพานที่ทอดยาวลงสู่ทะเลบางแสน บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยเรือประมงที่จอดเทียบท่า เรียงรายตามแนวสะพานปลา มุมนี้ยังคงสะท้อนวิถีชุมชนชาวประมงบางแสนดั้งเดิม ที่ยังคงเหลืออยู่ไม่มากนัก
ไง คนตกปลาใช่ป่ะ
อืม
ผมชื่อ สะพานปลา นะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนี่ยมีที่ไหนไปอีกป่ะ
ไม่รู้แบบ
มีที่อื่นที่แนะนำไปเปล่า
อ๋อตรงนี้ก็มี ใกล้ๆเนี่ยเปิดอยู่อะสนใจไหมป่ะ
สนใจอ่ะ
โอเคไปดิ
ไป
วานาปาร์คเป็นสถานที่ที่เป็นลานกว้าง มีเต็นท์ของร้านค้าต่างๆให้ซื้อและไปนั่งทานริมชายหาด หรือจะนั่งตรงทางเดินได้ มีที่จอดรถให้ ราคา 50 บาท เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาชมวิวหาด และต้องการของทานเล่น หรือจะพาเพื่อนๆมาสังสรรค์ก็ได้เช่นกัน รวมไปถึงยังมีโซนใหม่นั่นคือโซน Sunday Market ซึ่งเป็นโซนใหม่เพื่อให้ทุกคนนั้นมาซื้อของกินยามดึก ซึ่งเป็นโซนใหม่ที่ดึงดูดลูกค้าและผู้ท่องเที่ยวได้มากเลยทีเดียว
ไง มีของเยอะป่ะ ไม่ซื้อเยอะ เอาไงต่อกลับบ้านฝนตกไหนมาเนี่ย ปลา แล้ว จอดรถไปไหนวะเนี่ยไกลปะ โอเคไปดิไปตามมาเลย